โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนจะมีลมมานะครับ ตอนนี้เหมือนตัวกังหันเราหมุนช้านะครับ แต่ไฟติดแล้วนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ อากาศดีมากครับผมลมพัดนะครับผมดูสิ ลมแรงมากๆเลยนะครับผมวันนี้ อากาศก็ดีนะครับแดดออกลมพัดรอบๆนะครับผม วันนี้เราจะมาทำสิ่งประดิษฐ์อะไรกันดีนะครับท่านผู้ชม ผมกำลังเดินสำรวจหา สิ่งของรอบๆแถวนี้ที่สามารถทำสิ่งประดิษฐ์ได้เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยนี่มันใบพัดพัดลมนี่ท่านผู้ชม เฮ้ย เยี่ยมเลยท่านผู้ชม อ่านะครับ เราได้ใบพัดพัดลมมาครับผม กับลมแรงแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะประดิษฐ์อะไรด้วยใบพัดพัดลมอันเก่าวันนี้นะครับ จะประดิษฐ์อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเคท่านผู้ชมเมื่อเราได้ใบพัดไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะหาไม้อีกสักสองอันนะครับ เพื่อมาเป็น ทำสิ่งประดิษฐ์ของเรานะโอเค ผมจะหาไม้แถวนี้อีกสักอันนะครับผม ก็ นะ ตอนนี้น่าจะมีเศษไม้หลายโอนี้นะครับผมใช้ได้นะอันนี้ นะครับ นี่ครับผม เอ้ยอันนี้ใช้ได้ครับผม นี่จะทำเป็นฐานตั้งสิ่งประดิษฐ์ของเราได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปตั้งไว้ก่อนนะ มีอะไรใช้ได้อีกไหมตรงนี้กาบมะพร้าวเยอะนะฮะ ตรงนี้ อ่าอันนี้ได้ครับผมไม้ไม้แผ่นนะฮะ อันนี้เราจะเลื่อยเอาแค่แผ่นนิดเดียวนะฮะอันนี้ก็ได้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปแต่งไม้กันก่อนนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมอันแรกไม้อันนี้นะฮะเราจะเหลาตรงนี้ให้คมนะครับ เพื่อปักลงดินได้นะครับผมโอเค แล้วก็จะ เอามาเหลานะครับ ให้มันคมให้มันแบบเขาเรียกไงแหลมๆนะเวลาปักลงดินมันก็จะเข้าง่ายนะครับผม โอเคท่านผู้ชมให้มันอ่าประมาณนี้ก็โอเคนะเราก็สามารถปักลงดินได้ ง่ายขึ้นนะครับผมก็ทำไม่ค่อยเป็นนะ มีดงอก็หัวจะหลุดนะครับผม อ่ะนะ โอเคฐานเราได้แล้วต่อไปเราจะมา จัดการอันนี้นะครับผม ไม้อันนึงนะครับเราจะทำการ เราอ่าเลื่อยประมาณตรงนี้ก็พอนะครับผม นะครับ ประมาณนี้ก็พอนะครับผม อ่ะโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวเราจะไปที่สตูของเราเลยครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Land Diamond Channel ด้วยนะครับผมอ่ะ นะครับวันนี้เราก็จะมาทำสิ่งประดิษฐ์กันนะครับการประดิษฐ์เองนะครับหายไปนานนะครับผมเป็นเดือนแล้วมั้งนะครับรู้สึกว่าเราแอร์แอร์จิ๋วเราทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ก็นะครับวันนี้ก็มาทำการประดิษฐ์เช่นเคยนะครับจากที่ได้เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะครับหลายคนอาจจะพอเดาได้นะครับผมก็จะบอกเลยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็จะมานะครับประดิษฐ์นะครับผมอ่า กังหันลมนะครับผมผลิตไฟฟ้าครับผมอ่าส่วนไฟฟ้านี่หลายคนถามว่าเอาจะเอาไปใช้กับอะไรล่ะถึงได้ไฟฟ้าแล้วนะครับ เราก็จะเอาไฟฟ้ามาใช้กับไฟอันนี้นะครับผม จะเรียกว่าสปอตไลท์ก็ไม่ถูกนะอันนี้เป็นไฟ
Okay.
ที่ว่าอาได้จากไฟฉายนะครับอันนี้เป็นไฟที่ใช้ตั้งแต่สามโวลต์ถึงสิบสองโวลต์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจอันนี้ที่ผมทำไปในการประดิษฐ์ อี พี หนึ่งนะสาว่านะ เราใช้ถ่านไปสามก้อนเนี่ยเราแค่เอาตัวปากคีบนะครับมาคีบตรงขั้วบวกและขั้วลบถ้าลมพัดเราก็ได้ไฟมันก็จะเกิดไฟนะครับผมอ่ะแค่นี้เอง นะครับก็วันนี้ก็อยู่กับประดิษฐ์เองนะครับ อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับผมอ่า อี พี ที่สิบห้าก็ไม่รู้ไปช้าหรือไปเร็วนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเฮ้ยทำไมวันนี้อุปกรณ์น้อยจริงๆนะครับไม่น้อยเลยเพราะมันเกะกะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวานะ เนี่ยจะเห็นหัวแร้งกับปืนกาวนะครับผมและมาทางด้านซ้ายก็จะเห็นไฟกับใบพัดพัดลมอยู่ด้านนั้นนะครับผม
Nope.
บนโต๊ะเราเล็กไงเราก็ต้องเอาตั้งบนพื้นบ้างนะครับบนโต๊ะเราจะเอามาอุปกรณ์ที่เล็กๆแล้วกันนะแผ่นไม้นะครับผม ดีๆน่าจะไม่พกอันนี้ไม้แข็งนะครับแล้วก็ไม้ที่เป็นไม้ที่มันเป็นตัวฐานที่มันเป็นอันยาวๆอันนู้นเดี๋ยวผมค่อยเอามาตอนเราทำเสร็จแล้วแล้วกันนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับไขควงเอาไว้ขันตัว นี้นะครับผมผมเรียกไม่ถูกขออภัยแล้วก็มีตัวนี้นะครับโอเค แล้วก็จะมีมอเตอร์ครับผมมอเตอร์ที่เราใช้กันทั่วไปเลย แล้วก็อันนี้ไม้มีคัตเตอร์เอาไว้ปอกสายไฟไว้ตัดนู่นนี่นั่นนะแล้วก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดครับผม นะ ฟิวเจอร์บอร์ดทำไมมันอ่อนๆจัง แล้วก็มันจะมีปากคีบนะครับผมปากคีบ แล้วก็จะมีนี่ครับผม เป็นตัวที่เราใช้เป็นแกนใบพัดจะใช้เป็นเหล็กที่มันไม่สามารถหักงอได้ไม่ใช่สิไม่สามารถหักได้มันหักงอได้แล้ว เนี่ยมันงอได้แต่คือว่ามันจะแข็งนะ แล้วโอเคก็จะมีใบพัดพัดลมนั่นเองครับผม นู่นนะ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกเราจะมา เอาพวกนี้ลงไปก่อนแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาติดตัวแกน ตัวแกนอ่า ใบพัดกับใบพัดพัดลมให้มันใส่ไปประมาณนี้นะ ดูว่ามันจะนั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค แล้วก็เอาปืนกาวมาแล้วนะ เราก็จะทำการอัดกาวไปตรงรูนี้นะ แล้วก็เอาเหล็กสอดตามเข้าไป เอากาวนะอัดไปเลย อัดเยอะๆไปเลยนะครับ ใส่เข้าไป อ่า ให้ลึกๆหน่อยแล้วกันนะครับ อืม ปึ๊บ รูหนึ่งนะครับ โอเคท่านผู้ชมผมว่าระหว่างรอกาวแห้งเราใช้เวลาเป็นประโยชน์นะฮะ เราก็จะเอานี่ไปตั้งไว้นะครับผม ปุ๊บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่วงจรมอเตอร์นะ เอาไม้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ มอเตอร์ครับผม ฟึบ ตามด้วย ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผม ปุ๊บ แล้วก็จะมีปากคีบนะครับ นี่ ไขควงเอาไว้ขันตัว เอาไว้ขันตัวนี้นะครับผม ติดไปเยอะๆ ไม่ต้องกลัวเปลือง ผมไม่กลัวเปลืองหรอกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะต้องเปลืองบ้างเลยเนาะ ฟึบนะครับ ติดไปกลางๆ ฟึบ คือตัวฟิวเจอร์บอร์ดที่เราเอามาเนี่ยนะ เราจะใช้สักสองอันนะครับ เพื่อที่เราจะมาตั้งแบบนี้ และแบบนี้ ท่านผู้ชมถามว่าทำไมล่ะ เพราะว่านะครับ เวลาเราเอาแกนเข้ามาเนี่ย เราจะเจาะรูตรงกลางฟิวเจอร์บอร์ดให้มันพอดีนะครับ มันจะได้ค้ำตัว ที่เป็นแกนหมุนนะครับ มันจะค้ำตัวนั้นไม่ให้น้ำหนักมันถ่วงมาแค่ตรงนี้ ซึ่งจะทำให้ไอ้ตัวนี้หักได้นะครับ เราจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการถ่วงน้ำหนักนะครับ โดยติดไว้ประมาณสองตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูแล้วก็ให้แกนนะครับ แกนไอตัวใบพัดพัดลมนะครับ สอดผ่านเข้าไปมันก็จะหมุนน่าจะหมุนได้นะครับ ไม่ใช่คำว่าน่าจะ เพราะว่าเสียบปากคีบเข้าไปก็แค่นั้น <coughs> โห พูดแล้ว เสียงแหบนะครับ เอา หัวแดงมานะครับ อันดับแรกก็จะเอาตะกั่วนะครับ ใส่ไปที่มอเตอร์ โอเค เราเสร็จแล้วเราก็เก็บอุปกรณ์บัดกรีนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับวงจรก็มีแค่นี้เอง ตรงนี้ตรงขั้วไฟนะครับผม อ่ะ ตรงนี้วงจรก็เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกาวแห้งหรือยัง นะครับ อุ๊ย แห้งไหม อ๋อ แห้ง แห้ง แห้งแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวอันดับแรกเราก็จะเอาฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ที่ตัดเล็กๆมาติดสักสองอันนะครับไม่ต้องเยอะ เราก็จะรอให้กาวแห้งนะครับผม ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะครับเราหรืออุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้นะครับจะเป็นตัวฝาปิดนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นขนาดหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ตัวฐานว่ามันขนาดประมาณเท่าไหร่นี้ผมใช้ประมาณนิ้วหนึ่งก็จะหลวมๆไม่มากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรารอกาวแห้งต่อนะครับ เรียกท่านผู้ชมว่า <coughs> กาวน่าจะใกล้แห้งนะครับใช้เวลาเป็นประโยชน์นะฮะฮะ จะใช้นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วนะครับตัวนี้มันจะเป็นอ่าคงรู้ท่านผู้ชมคงรู้จักไหมนะครับที่เขาเอาไว้ใช้หีบสายไฟนะครับผมเวลาแบบว่าไม่ต้องพันเอานะครับเราก็จะขันฝ่ายหนึ่งนะครับผม เห็นไหมโฟกัส ประมาณนี้นะครับผม อีกฝ่ายหนึ่งก็ว่าจะใส่กับตัว อ่าเหล็กที่อยู่ตรงใบพัดนะครับผม เวลาหมุนมันก็จะเกิดไฟฟ้าที่มอเตอร์นะครับผม ขันเข้าไป แน่นๆนะครับผม ฟึบ อ่าฟิวเจอร์บอร์ดน่าจะแห้งแล้วนะครับโอเค ก็เดี๋ยวนะครับเราจะ อ่าตอนแรกเราน่าจะเจาะก่อนนะครับไม่เป็นไร เราจะเจาะรูให้มันพอดีนะครับผม ให้มันเท่ากันให้มันอ่ายังไงล่ะ อ่านะครับเจาะให้มันไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากนะครับผม น่าจะได้แล้วนะครับ เราจะหาอะไรมาใส่ตรงนี้ให้มัน แน่นๆอีกดีล่ะ โต๊ะเราเล็กนะครับ เอ่อฮะแล้วก็ใส่เข้าไปในรูได้ไหม ได้สิ ปุ๊บ โอเคได้ละ เอาจะขันไงล่ะทีนี้ นะครับแนวตั้งแล้วกันลำบากนะ อืมขันไปเลยครับ จะได้ละ แต่ผมว่ามันน่าจะหลุดนะ อืมดูแบบนี้มันไม่ค่อยมั่นคงเลยอ่ะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมก็ เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัว ใบพัดนะครับเราก็จะเอา นะครับตัวนี้ผมใช้เป็นใบมีดคัตเตอร์ตัดครึ่งแล้วเอามาใส่นะครับแล้วก็ดึงมอเตอร์ถอยมานิดนึงเพราะว่าให้มันเหลือสั้นๆประมาณนี้มันก็จะหมุนได้แล้วแล้วก็ตรงข้อต่อนี้เราจะเอากาวติดไว้นิดนึงนะครับเวลามันหมุนเร็วมันหลุดนะครับเราผมได้ทดสอบไปแล้ว นะครับโอเค ก็ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาติดตัวฝาปิดนะครับอันนี้พอติดใบพัดแล้วมันก็จะรุงรังแล้วนะครับผมกระรึงกระรัง ผมจะใส่ประมาณตรงกลางประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ยิงเยอะๆไปเลยครับผม แล้วก็ฝาปิดมานะครับผม ว้าวกาวเยอะนะครับยิ่งดี นะครับฟึบ กดลงไปเลยนะครับประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราจะไปหลังบ้านกันเลยเดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยครับผม โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราจะติดตัวเสากังหันไว้ ประมาณตรงนี้นะครับเราก็จะตอกลงไปเลยครับผม นะ โอเคท่านผู้ชมประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเคท่านผู้ชมผมได้ใส่ไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาเย็นๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากลางคืน แต่ป่านนี้เหมือนมันไม่มีลมนะครับ เดี๋ยวกลางคืนเราลุ้นกันนะครับ ว่าหมุนแล้วนะครับ จะมีไฟหรือเปล่านะครับ เราต้องรอดูต่อไป โอเค โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนจะมีลมมานะครับ ตอนนี้เหมือนตัวกังหันเราหมุนช้านะครับ แต่ไฟติดแล้วนะครับผม นี่ขนาดยังตอนกลางวันนะครับผมยัง อ่าเย็นๆนะครับ เหมือนจะมืดแล้วนะครับ แต่เห็นไหมกังหันเราหมุนแค่นั้นนะครับ แต่ว่าไฟก็ติดแล้ว ว้าวนะครับ ถ้าลมแรงนี่ไม่ต้องห่วงครับผม เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมสำหรับการประดิษฐ์เอง อี พี ที่สิบห้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ